Yeah, let's go.
สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jabchay Tv วันนี้เราขอเสนอ จอมโหดกระทะเหล็ก เชิญรับชมได้ครับ
Working hella hard till they put me.
ตอนที่ 29 ใจที่คิดประดิษฐ์ <gasps> ยา ยา
หรือว่า หมอนี่จะทำตอเสียหมี่ได้
แต่หัวหน้าเองก็คงทำได้ใช่ไหมครับ
ไม่ ฉันทำเองก็ไม่ได้นะ
ฮะ กระทั่งหัวหน้าก็ทำไม่ได้หรือครับเนี่ย
ปัจจุบันนี้ไม่มีพ่อครัวอาหารจีนในญี่ปุ่นคนไหนที่ทำตอเสียหมี่ได้เป็นแน่ ไม่มีทั้งคนที่จะสอนเทคนิค และก็ไม่มีคนที่จะฝึกฝนเทคนิคอันลำบากนี้สำเร็จ ร้านที่ทำตอเสียหมี่ก็เป็นเพียงแค่ทำเลียนแบบพ่อครัวที่ทำตอเสียหมี่เป็น ซึ่งมาจากประเทศจีนที่มักเรียกว่าเมนเทนชิเท่านั้น
เมนเทนชิ พ่อครัวที่เชี่ยวชาญทำอาหารจากแป้งหมี่โดยเฉพาะ โห เทคนิคที่ไม่มีคนญี่ปุ่นคนไหนทำเป็น
เชียกมีลามีเป็นวิธีการทำเส้นหมี่อีกแบบของประเทศจีน แต่ตอเสียหมี่นั้นพัฒนามาโดยภาคตะวันตกของปักกิ่ง แหล่งกำเนิดเส้นหมี่ชื่อดังจะถูกกล่าวว่าแต้มีน้ำฝานมีอยู่ทางภาคเหนือ วิธีทำคือใส่น้ำในแป้งหมี่และนวดโดยที่ไม่ใส่ทั้งน้ำเค็มและเกลือ จากนั้นก็เอาแป้งหมี่ที่นวดเสร็จแล้วมาพันกับท่อนไม้แล้วก็ขูด ข้อดีของการทำเส้นหมี่โดยวิธีนี้ก็คือ สามารถทำเส้นหมี่สำหรับคนหลายคนได้ทันที บางทีอากิยามะเองก็คงคำนึงถึงว่ามีกรรมการจะกินอยู่หลายคน จึงตัดสินใจเลือกทำต้อเสียหมี่ก็ได้ ยิ่งกว่านั้นนะ จุดที่น่าสนใจของตอเสียหมี่ก็คือรูปร่างของเส้นหมี่ ดูเส้นหมี่ที่ขูดออกมาให้ดีสิ
ฮะ เส้นหมี่
เมื่อขูดด้วยมีดที่มีลักษณะเฉพาะนั้นแล้ว เส้นหมี่ที่ได้ออกมาจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนแปรรูป ซึ่งมีทั้งความหนาและบาง นั่นละคือลักษณะพิเศษของตอเสียหมี่
ฮะครับ
ส่วนที่บางก็จะกลมกลืนเข้ากับน้ำซุป และส่วนที่หนาก็จะเป็นเส้นหมี่เนื้อๆมันเป็นเส้นหมี่ที่มีสองลักษณะพิเศษ ในบรรดาอาหารแป้งหมี่ที่ถือกำเนิดขึ้นในประเทศจีนแล้ว สิ่งนี้จะถูกจัดว่าเป็นหนึ่งในสิ่งที่สุดยอดทีเดียวละ
สุดยอดอาหารแป้งหมี่ ใช่ คนญี่ปุ่นที่สามารถทำตอเซี่ยหมี่ซึ่งสืบทอดกันมาจากประเทศจีน มีแต่ฉันคนนี้เท่านั้นที่ทำได้ <laughs> ฉันน่ะจะใช้ตอเซี่ยหมี่เนี่ย ลุยผ่านไปจนถึงชัยชนะในอึดใจเดียว <laughs> ไม่เลวเลยนี่นาอากิยามะจัง ฉันไม่นึกเลยนะว่านายน่ะจะทำตอเซี่ยหมี่ได้ แถมฝีมือดีด้วยนะเนี่ย แต่ของแค่นั้นน่ะ เอาชนะฉันไม่ได้หรอกนะ อาหารของฉันน่ะ ไม่ใช่อาหารจีนธรรมดานะ แต่เป็นนูเวลชินวา อาหารจีนยุคใหม่ต่างหากเล่า นี่
โอ้ว้าว อะไรนะเกี๊ยวซ่าสีดำ
ผิวสีดำนั่นผสมอะไรกันแน่นะ นอกมันเนื้อกุ้งแกะเปลือกกับเนื้อปลาหมึกแกะเปลือกนี่ครับ ผิวสีดำนั่นคงผสมกับหมึกของปลาหมึกสินะครับ ทั้งสีและรูปร่างน่ะเป็นแบบอิตาลีเลย
ใช่ แต่ความยอดเยี่ยมอาหารของยังอ่ะมีอีกสิ่งหนึ่งนะ นั่นก็คือน้ำซอสไงล่ะ
น้ำซอส
โน่นนะมันโคจิจินพูดง่ายๆก็คือใช้เต้าเจี้ยวของเกาหลีไงเรา
เกาหลี อาหารจีนใช้เต้าเจี้ยวเกาหลีหรือครับเนี่ย
เด็กผู้หญิงคนนั้นน่ะเป็นแม่ครัวที่เก่งจริงๆ ทั้งที่โคจิจินหรือไวน์ก็ดีล้วนเป็นสิ่งที่เข้ากันไม่ได้กับอาหารจีนทั้งนั้น เพราะให้ความรู้สึกที่ขัดกันแต่ความพยายามที่จะเติมสิ่งใหม่ๆเช่นการใช้หมึกของปลาหมึกนั้นไม่ใช่เล่นเลยแหละ
อีชะ อาหารของฉันน่ะ ไม่ใช่นูเวลธรรมดา แต่เป็นนูเวลชินวาของเซเรนุยัง ที่พลิกแพลงน่ะอย่างอิสระ ฉันน่ะจะชนะเลิศด้วยอาหารนี้ให้ดู <laughs> ตอเซี่ยหมี่ที่เก่าคร่ำครืนนั่นน่ะ จะต้องถูกเขี่ยตกรอบ และจากนั้นน่ะ ก็ค่อยจัดการกับคิริโกะจังต่อ <laughs> แค่อาหารแปลกใหม่ ไม่มีทางสู้ฉันได้หรอก <laughs> ฉันน่ะจะกำจัดพร้อมกับคิริโกะซะเลย <laughs> ฉันจะต้องเป็นผู้ชนะเลิศแน่
โอ้สองคนนั้นน่าจับตามองจริงๆ
เซเรนุยังกับอากิยามะจังใช่ไหม ฝีมือสองคนนั่นน่าทึ่งมากเลยนะ
เอ๊ะแต่ว่ารอบสุดท้ายเนี่ยมีอยู่3คนแท้ๆส่วนอีกคนกลับไม่น่าตื่นเต้นเลยนะ ใช่คนที่ชื่อโกบังโจคิริโกนั่นน่ะ มันช่วยไม่ได้นี่นะคงได้แต่เตรียมตัวเตรียมใจให้มั่นคงเท่านั้นแหละ โน่นมันอะไรนะ
นี่ ฮะ นี่แน่
เอ๊ะโหโหอะไรนะ
เฮ้ย
สีแดง แป้งหมี่สีแดง คิดจะทำเส้นหมี่สีแดงเหรอ
โอ้ นี่ ฉันจะใช้สิ่งนี้ล่ะ ด้วยซังฮูหมีนี่ เอาละฮึบ ฮึบฮะ ฮะ อะไรกัน สีแดงนั่น เอ๊ะ ไม่สิ สีส้มมากกว่ามั้ง
นวดอะไรอยู่นะ อะไรกัน
โอ้โห เพิ่งเคยเห็นแป้งหมี่สีแดงนี่แหละ คิดไม่ถึงจริงๆ ที่จู่ๆก็คิดจะทำเส้นหมี่แบบนั้นนะ เยี่ยมมาก โกบังโจคิริโกะ อาหารนั่นคือ
ไม่เอา ผมไม่อยากกินผัก ผมไม่เอาผักนะ ถ้าไม่ใช่เนื้อแล้วก็ผมไม่กินหรอก ทั้งหัวผักกาดแดงกับพริกหยวกผมเกลียดที่สุดเลย ผมก็ด้วย
นะนี่ ฮิเดกะอิ ฮารุกิโอะ โยชิยากิ อยู่ในนี้นะลูก
ทำตัวไม่น่ารักเลยนะ อุตส่าห์พามาร้านที่อร่อยแท้ๆเชียว
ผักนะมีคุณค่าทางอาหารที่สำคัญมากนะ และก็ดีต่อร่างกายด้วยนะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ เฮ้ย อะไรนะมีอะไรหรอ
อะ คุณคิริโกะ ไม่มีอะไรหรอกครับ แค่พวกเด็กๆไม่ชอบกินผักเท่านั้นเอง
ไม่ชอบกินผักหรอ
แหมช่วยไม่ได้นะครับ ไม่เฉพาะแต่เด็กๆเท่านั้นนะ กระทั่งผู้ใหญ่เองก็มีหลายคนเหมือนกันที่ไม่ชอบกินพวกผักกาดแดงกับพริกหยวกครับ
ฮะชะ เจ้าเด็กชอบเลือกกินหรือฉันจะไปอัดเองเฮ้ย ว้า บ้า เจ้าบ้าคิดจะทำอะไรน่ะ นายน่ะเข้าไปข้างในเลยนะ เอาอย่าอู้รีบทำงานเร็ว
คิดออกละ ฮะ ฉันจะลองทำให้ดูเอง อาหารผักที่แม้แต่เด็กที่เกลียดผักก็กินได้ นี่ก็ใช้ไม่ได้แฮะ ไม่อร่อยกว่าที่คิดซะอีกนะ วิธีปรุงผักให้กินอร่อยเหรอ แต่การเอาผักนวดเข้ากับแป้งหมี่เป็นการแก้ปัญหาที่ถูกแล้วนะ เด็กๆนะชอบกินพวกก๋วยเตี๋ยวมากและมันก็กินง่ายกว่าทำเป็นก้อนหมี่ต้มด้วยนะเนี่ย ดีละ งั้นพรุ่งนี้ลองทดสอบทำดูใหม่ดีกว่า ตอนนี้ล้างจานก่อน เฮ้ย
อืม
นี่นะฮะ ฮึบฮะไหนชิมสิ เอาละเท่านี้เส้นหมี่ก็ใช้ได้แล้ว <laughs> ป่วยเล้งพริกหยวกหัวผักกาดแดงสาหร่ายทะเลใช้เวลาทั้งคืนทดสอบทำดูตั้งหลายอย่าง แต่ดูเหมือนเส้นหมี่นี้จะดีที่สุดจริงๆด้วยแหละ ตกลงเอาแบบนี้แหละ
น่าทึ่งจริงๆเลยนะครับ ก็แสดงว่าคุณคิริโกะเนี่ยคิดทำอาหารชนิดใหม่ได้แล้วสินะครับเนี่ย ทำจนดึกดื่นทุกคืนเลย ดูท่าจะใช่นะ พยายามดีจังเลยนะครับ ลูกสาวของฉันนี่นา แต่คราวเนี้ยเด็กคนเนี้ยคงพอใจสักทีแล้วนะ คืนนี้คงนอนหลับสบายแน่ นั่นสิครับ เด็กผู้หญิงหักโหมไปมันไม่ดีนะ
เฮ้เอาละงั้นคืนนี้พอเท่านี้ก่อน ไว้กลับบ้านแล้วนะ ต้องคิดทำน้ำซุปที่เข้ากับเส้นหมี่นี้อีก
เฮ้อ
ดีละ เก็บข้าวของเก็บข้าวของ
พยายามดีจังเลยนะครับ เฮ้ย พูดไม่ออกเลยแฮะ สิ่งที่คิริโกะเนี่ยกำลังทำอยู่ตอนนี้ก็คืออาหารนั่นนะสิ
โห สีส้มสวยจังเลยนะครับ โน่นคืออะไรเหรอครับหัวหน้า
หัวผักกาดแดงไงล่ะ บดหัวผักกาดแดงด้วยเครื่องบดจากนั้นก็เอามายีกับแป้งหมี่ โดยที่ไม่ใช้น้ำเลย
ฮะ หัวผักกาดแดง โห
อาหารที่เจ้าคิดค้นทำขึ้นมาเป็นเวลาหลายคืนเนี่ยพยายามเข้านะคิริโกะ
ล้มเหลวครั้งแล้วครั้งเล่าจนในที่สุดก็ทำเส้นหมี่นี้สำเร็จ ถ้าไม่มีเด็กที่เกลียดหัวผักกาดแดงคนนั้นก็คงไม่เกิดสิ่งนี้ขึ้นมา เฮ้ยอาหารแป้งหมี่แห่งใจที่สุดยอดของฉัน ฉันจะใช้ซังฮูหมี่นี้เอาชนะให้ได้
ศึกการแข่งขันนี้ไม่ใช่เล่นๆแล้วนะครับ คิริโกะเองที่เงียบมาตลอดการแข่งขัน ก็มีทีเด็ดเหมือนกัน โปรดติดตามตอนต่อไปกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานเราด้วยนะครับ และถ้ามีคำติชมใดๆ
Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick.
ก็อย่าลืมคอมเมน ต์มาบอกพวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt.